นี้
บ้านร่วมกับกรรมการ
จะ ได้กล่าว เป็นเรื่องราว ประเพณี 12 เดือนเราเคยมี ประเพณีดำเนินมา เดือนอายบุญเข้ากรรม พ่อ แม่เรา เคยทำมา เดือนยี่บุญคุณลาน ทุกคนทำแต่ความดี ข้าวกี่บุญเดือนสาม เดือนที่ทำบุญพระเวท ฟังเทศเวสสันดร แห่กันหลอนอ่อนซ้อนลาย เดือนห้า บุญสงกรานต์ เราทุกคน ร่วมกันทำ ส่งน้ำพระพุทธา พระสงฆ์พร้อมและผู้ใหญ่ เดือนหกบุญบังไฟ ผู้ตะไล บูชาแทน บังไฟเหมือนวางไฟแสน ถวายแทนเพื่อบูชา เดือนเกตบุญชำหา
อ่อนซ่อนประเพณีไทยอีสาน
เราทำมา เพื่อชื่นบาน
อ่อนซ่อนผู้ประถมวัดบ้าอาราม
เดือนเก ตอ
สวดสวดให้ทีมงานเพชรอีสานครับ
ธิษฐาน วาสการเข้าพรรษา เดือนเก้าประดับดิน ให้กินทานแก่ผู้ตาย ทำทานแก่ผู้ไหว ท่านทั้งหลายเป็นญาติเรา เดือนสี่บุญเขาสาก ผู้คนมากมาทำทาน อุทิศให้ผู้ทรมาน ให้สุขสันต์พ้นทุกภัย เดือน11ประวารณา ออกพรรษา บุญกฐิน เราทำมา เป็นอากิน ทอดกฐินโมทนา เดือน12ลอยกระทง บูชาตรงแม่คงคา ขอขมา ในส่วนนี้ จงอย่ามีแก่ปวงข้า